สิ่งที่ต้องมีจันสุดาอยากจะบอกว่าอยากให้ท่านนั้นมีก็คือมีเป้าหมาย เป้าหมายในชีวิตของเฮาคือว่าเฮาอยากเฮ็ดหยังและก็ความฝันของเฮาว่าเฮามักสิ่งใด คือเป้าหมายความฝันของเฮามันจะบ่งบอกว่าสิ่งนั้นที่เฮาเฮ็ดลงไปเนาะ โดยที่เฮาบ่ต้องคิดว่าโอ้มันเมื่อยส่ำใดเบิดเวลาไปเท่าใด หรือว่าเฮาจะได้ผลตอบแทนหยังบ่หรือได้ หรือบ่ได้หยังบ่เนาะเพราะว่าเฮาจะบ่ได้แคร์ในเรื่องนั้นเลยเฮาจะเฮ็ดเพียงสิ่งใดที่เฮามัก และก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขในทุกๆครั้งที่ได้เฮ็ดมัน ก็คือว่าเฮาสำเร็จไปแล้วก็คือเฮามีความสุขในขณะนั้นฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนมีเป้าหมายเพื่อว่าอย่างอย่างน้อยเฮาก็จะได้ไปฮอดจุดๆนั้นถึงมันจะช้าแต่ก็ยังดีกว่าที่เฮาบ่เริ่มหรือบ่คิดหยังเลย จันสุดากะจะมีเป้าหมายของตัวเองจะเขียนไว้เช่นจะเป็นทั้งเป้าหมายมื้อนี้ว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังก็จะ list ไว้แต่ตอนกลางคืนเนาะเช่นว่าตื่นขึ้นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ list ไว้นั่นเองล่ะแล้วก็ไปตามเดี๋ยวเฮาเฮ็ดแล้วแล้วก็ติ๊กใส่ติ๊กใส่ว่าเฮาแล้วแล้วเนาะจังซี้มันจะช่วยให้หยังมันจะช่วยให้ทุกมื้อนี่ว่าเฮานี่เฮ็ดเมื่อมันสำเร็จแล้วเนาะมันกลายมาเป็นอดีตมันก็จะมีผลงานเฮานำแล้วมันก็จะต่อยอดเฮานำสิ่งที่จันสุดาได้บ่แม่นใด ซ้ำได้สอนตัวเองได้เรียนรู้คือจันสุดามารีวิวปึ้มนู่นนี่นั่นก็ซ้ำตนเองแบบมันกระตุ้นให้ตนเองอยากอ่านปึ้มและอยากจะมาเว้าสู่ฟัง และคนที่ได้เป็นคนทางนี้ก็คือจันสุดาและเมื่อจันสุดาได้แล้วก็อยากจะมาบอกต่อส่งต่อนั่นเองเนาะคือปึ้มนี่ก็ยังรีวิวบ่จบเมื่อนั้นก็คิดว่าโอ้มันยังมีอีกไอเดียนึงเช่นเพิ่นจะบอกว่าถ้าว่าเฮาบ่มีแผนบ่มีเป้าหมายหรือบ่มีการลงมือเนาะมื้อนึงเฮาจะคิดกินแหนงแล้วเฮาจะคิดจะได้เพราะว่ามันจะมีคือในปึ้มนี่เพิ่นบอกเพิ่นจะบอกว่าเป็นวินาทีมหัศจรรย์หรือว่าเป็นไอเดียที่ว่าเฮาปิ๊งแล้วมหัศจรรย์บางครั้งเฮาเคยเห็นบ่แบบว่าบางเทื่อนะเฮาจะมีไอเดียแบบโอ้ยคิดออกอยากเฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดนี่ที่แบบหรือแม้แต่เนื้อเพลงดนตรีทำนองบ่ถ้าว่าเฮาปล่อยตัวนั้นมันเลยผ่านไปเฮาจะไปเห็นไอเดียตัวนั้นไปเกิดขึ้นกับคนอื่น ความหมายอยากจะบอกว่าเฮาจะเฮ็ดเองหรือเฮาจะรอท่าให้เห็นคนอื่นเฮ็ดฉะนั้นแล้วเนาะเฮามีโอกาสเฮาปิ๊งอะไรที่ดีๆนี่จันสุดาอยากให้เริ่มลงมือเลยและก็ให้เฮ็ดเลยถ้าเฮาปิ๊งมาเป็นครั้งคราวถ้าสมมุติบางคนอาจจะแต่งเพลงอาจจะคิดออกตอนนี้ก็เสี่ยวฮีบไปเขียนไว้หรือบางคนอาจจะปิ๊งตอนที่ตัวเองกำลังอาบน้ำบ่หรือเข้าห้องน้ำหรือว่าอาจจะตอนดึกๆเพิ่นบอกว่าเวลาที่เฮาปิ๊งไอเดียได้ดีๆเนาะบ่ต้องให้ปล่อยให้มันผ่านไปต้องรีบกลับมาให้เขียนไว้จดไว้เพราะอย่างเดียวมันจะลืมเพราะว่าถ้าเฮาลืมแล้วเนาะบางทีเหตุการณ์หรือสิ่งนั้นที่เฮาอยากจะเฮ็ดนะเฮาจะเห็นว่าเอ้าเป็นหยังผู้อื่นเอามาเว้าเอ้าคือเว้าคือคล้ายๆคือเฮามันคือตรงเป๊ะแท้บางทีเฮาไปเห็นไอเดียตัวนั้นตัวนี้ผู้อื่นเฮ็ดเอ้าที่จริงเฮาอยากเฮ็ดหั้นนะความหมายปึ้มเรื่องนี้จะบอกว่าเป็นเรื่องราวของเราที่ว่าเราปิ๊งไอเดียเรื่องนึงที่เราอยากจะเขียนปึ้มเกี่ยวกับเป็นสวนอเมซอนหรือว่าเป็นเรื่องราวในความฮักนั่นเรากำลังเขียนเนื้อในแบบนี้แหละบัดสุดท้ายมันได้ไปปิ๊งไอเดียกับหมู่เราแล้วหมู่เราเขียนออกมาเนื้อในอยากคล้ายคือกันเพียงแต่ว่าเราลืมเราลืมที่จะสานต่อโดยที่ว่าเราไปพบเหตุการณ์หนึ่งส่วนตัวของเราแล้วเราลืมตอนนั้นประมาณหลายปีผ่านไปแต่เรากลับมาพบว่าผู้นี้คล้ายๆคือจังว่าไปเอาเรื่องราวของเรามาเขียนหั้นนะเราไปอ่านเราก็ตกใจที่จริงแล้วเราจะบอกสื่อเห็นว่าบางอย่างนี่เราบ่สามารถสิพิสูจน์ได้แต่ว่ามันสามารถ ไปเกิดขึ้นกับคนอื่นได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดหรือว่าง่ายๆว่า ความฝันของเฮาเนาะคันเฮาบ่เฮ็ดบ่ลงมือในมื้อนี้ และถ้าเฮามันไปเกิดขึ้นกับผู้อื่นเฮาอาจจะรู้สึกแบบว่าอืมเฮาน่าจะเฮ็ดแล้วก็แล้ว ความหมายว่าบ่อยากให้ขาดวินาทีแม้แต่เสียดาย หรือรู้สึกว่ากินแหนง หรือรู้สึกว่า โอ้ข้อยน่าจะเฮ็ดอันนี้ข้อยน่าจะเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ สิ่งที่จะเฮ็ดให้เฮาเฮ็ดให้มันได้เลยก็คือว่า ถ้าเฮาปิ๊งหยังคิดหยังเฮ็ดหยังได้ เอาตอนนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ความสุขก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นสิ่งที่จันสุดามาเว้าในมื้อนี้เนาะมันก็จะถ่ายทอดจากไอเดียปึ้มหัวนี้ว่าเวลาคิดหยังพ้อหยังไอเดียใดดีๆเนาะจดไว้เขียนไว้หรือถ้าเปรียบเทียบคือมีดเนาะ ยิ่งฝนก็ยิ่งคม ความรู้ของคนก็เช่นเดียวกัน ยิ่งอ่านยิ่งเฮ็ดเฮาก็พัฒนายิ่งฉลาดขึ้น ถ้าเฮาปล่อยไปมันก็สิช้าไปมันก็สิหลุดไปหลุดไปเนาะ เพราะว่าโตของเฮาเฮาต้องได้กระตุ้นเฮาเอง และแนวใดเฮาจะเปลี่ยนไปก็ขึ้นอยู่ที่เฮานั่นเองเนาะก็ทุกอย่างมันจะถ่ายทอดให้เห็นว่า ทุกคนมีคุณค่า ความรู้ความสามารถเท่าเทียมกัน ฉะนั้นอย่าปล่อยให้คุณค่าและเวลาเสียเปล่า อย่าลืมลงมือเฮ็ด ถึงจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตาม แต่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีความสุขและก็ภาคภูมิใจ และก็ค่อยเป็นค่อยไป ตึกที่สูงใหญ่ที่สุดก็เริ่มมาจากหิน ดินทรายเม็ดน้อยๆเช่นเดียวกัน ฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าบ่มีสิ่งใดเป็นไปได้หากใจของเฮาปรารถนา ฝากไว้กับเพจจันสุดาพารวยเฮาจะรวยความรู้คู่ความสุขไปพร้อมๆกัน